มาอีกแล้ววันนี้ลุงก็มาช้าเหมือนเดิมวันนี้ลุงจะสัญญานะลุงจะไม่ขยับกระดาษทำให้เสียงดังน้องนัชชาเขาเตือนมาโทษทีเนื่องจากว่า บางทีลุงพลาดวางกระดาษไว้บนไอ้ ไอ้ตัวแป้นเนาะเราเราก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยี คราวที่แล้วลุงพลาดเรื่องการเล่าเรื่องพระเจ้าตากสินไปตอนหนึ่งเนื่องจากว่าพอดีระหว่าง ที่กำลังไลฟ์สดเนี่ยมันก็มีการ ตัดไฟอะไรเนี้ยแล้วลุงก็ไม่เข้าใจเรื่องระบบคอมพิวเตอร์ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับทีนี้ วันนี้ลุงก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการสอนซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะที่เราลุงจะสอนฟรีสองครั้ง คือวันที่ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนะครับสอนช่วงประมาณสามโมงเย็นถึงประมาณห้าโมงใช้เวลาสองชั่วโมง เดี๋ยวตอนช่วงเปิดที่ มีการเรียนแล้วอ่ะค่อยมาอธิบายกันว่าเราจะมีสองตอนนะครับคือตอนที่หนึ่งมันใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีหรืออะไรเนี่ยเนาะแล้วก็เข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งมันเป็นการเข้า เข้าในในเน็ตเนี่ยสองครั้งสองครั้งนะครับคราวนี้ ไอ้งานศิลปะที่ลุงจะสอนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการฝึกฝีมือมันเป็นการใช้วิธีการคิดเพราะนั้นเราจะใช้สมองส่วนซีกซีกไหนเอ่ยคนเรียนศิลปะส่วนใหญ่จะถนัดมือซ้ายเพราะนั้นสมองซีกขวาเนี่ย เห็นหมอเขาบอกเนาะว่ามันเกี่ยวกับเรื่อง การใช้ความคิดสร้างสรรค์เพราะนั้นงานศิลปะที่ลุงจะแนะนำน้องๆไม่ว่าอายุเท่าไหร่จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายคนแก่อะไรก็ได้นะครับสามารถเรียนได้เพื่อเรามาฝึก ทำให้เกิดปัญญาเกิดสมาธิเกิดขึ้นมันก็เติมความสุขในชีวิตของเรานะครับเอ่อช่วงนี้ลุงก็ ว่างก็จะ ว่างจากการเลี้ยงหลานเนาะจะเปิดเล่นโทรศัพท์บ่อยปรากฏว่าไปเจอหลายหลายที่นะครับที่เป็น เปิดสอนศิลปะ แล้วก็เกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น YouTube บ้างครับสอนเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ซึ่งน่าตกใจมาก บุคลากรเหล่านี้ไม่ได้จบการแพทย์มา ไม่ได้จบศิลปะมาไม่ได้จบวิศวกรมาไม่ได้จบทางด้านวิทยาศาสตร์มา
ทำอะไรของพ่อไม่เป็น
แต่ เอาเรื่องที่มันเป็น
ชื่อ
วิชาการมามาคุยซึ่งจริงๆแล้วบางอันที่ลุงไปเปิดเจอนะมันมันไม่ตรงกับความเป็นจริง
พิมพ์ แอดมิน
มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้เพราะนั้นต้องต้องระวังแล้วต่อไปเนี้ยแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตเมื่อเช้านี้ลุงก็เขียนโพยมันอย่างดีละปรากฏรีบมา ขึ้นรถตุ๊กๆมาลืมเอาโพยมาลุงก็มาเปิดในอินเทอร์เน็ตที่ คณะแอดมินเขาสอนเนาะให้เปิดหาเกี่ยวกับเรื่อง Santa ปรากฏเรื่องในในอินเทอร์เน็ตมันก็มีอีกเรื่องนึงเนาะซึ่งไม่เหมือนกับเรื่องที่ลุงเคยได้ยินมาเพราะนั้น การที่ใช้เรื่องตำนานวิชาการเนี่ยมันต่างกันมากเลยซึ่ง ตอนนี้ลุงเพิ่งรู้เมื่อคืนนี้ ในใน Facebook เนาะมีการบล็อก สาม สามเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องอะไรไม่รู้ ซึ่งลุงก็ไม่เข้าใจว่าวิธีการบล็อกมันเกิดจากอะไรหรือว่าเราผิดพลาดอะไรเงี้ยลุงต้องขอโทษน้องๆด้วยคราวนี้ ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะเข้าเรียนกันนะครับมันจะมีตัวหนังสือสีฟ้านะเป็นภาษาอังกฤษนะลุงอ่านไม่ออกหรอกลองลองเปิดดูนะครับใน แผ่นใบสมัครนะครับ ให้กดเข้าไปตรงสีฟ้านั้นนะ มันก็จะขึ้นมากรอกชื่อที่อยู่อะไรเงี้ยนะครับอายุ เพื่อคณะแอดมินจะได้ประเมินว่า ลุงจะต้องคุยเรื่องอะไรบ้างแล้วก็อยากให้หลายคนลองมาโหวตดูว่า สิ่งที่ต้องการเรียนคืออะไรอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นระบายสีสีน้ำสีไม้สีชอล์กสีเทียนหรือว่าจะเป็นดินสอสีเนี่ยครับ รวมทั้งแม้กระทั่งใช้ดินสอขาวดำเนาะ ลุงจะสอนเรื่องเทคนิคกรรมวิธีมากกว่าการฝึกฝีมือเพราะนั้น เรื่องเทคนิคเนี่ยหลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยครับสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ไปสร้างงานต่างๆได้มากมายเลย ไม่ต้องไปจำเจกับในสิ่งที่มันมีอยู่เพราะฉะนั้น งานศิลปะเนี่ยมันเป็นงานที่ ใช้เรื่องการจินตนาการเป็นหลักแม้กระทั่งตอนนี้ หลายคนคงเคยได้ยินเนาะ เขาไปบุกดาวพระศุกร์กันแล้ว ก็มีการจินตนาการแม้กระทั่งดาวดวงจันทร์ซึ่งจีนตอนนี้ไปถ่ายรูปรูปหนึ่ง เรียกว่ากระท่อมแห่งจันดาราซึ่งน่าน่าน่าแปลกใจมากว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าด้านหลังของดวงจันทร์ซึ่งมนุษย์ไม่เคยไป มันเกิดมีเหมือนโครงสร้างเป็นกระท่อมอาจจะเป็น ธรรมชาติก็ได้หรือจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้เพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่อยู่ในระหว่างการพิสูจน์นะครับแม้กระทั่งดาวอังคารตอนนี้ เป็นที่น่าสนใจมากเลย แล้วก็ดาวพระศุกร์ก็จะเจอ เอ่อพวกเอ่ออะไรอุกาบาตเจอเหมือนกับถ้ำอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนั้น งานศิลปะประวัติศาสตร์นะครับมันคือวิทยาศาสตร์มันคือสิ่งที่เราต้องมาพิสูจน์มาดูแลกัน มาค้นคว้าเพราะนั้น การเรียนศิลปะเนี่ยหลายคนเชื่อว่าจบที่นั่นดีจบที่นี่ดี เอาจริงๆเลยนะจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวโรงเรียนก็คือโรงเรียนนะครับโรงเรียนเนี่ย มันอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าวิทยากรครูที่สอนจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเช่นตอนเด็กๆเราเคยคิดว่าเรียนโรงเรียนนั้นดีโรงเรียนนี้ดี หลายคนเคยสังเกตไหม พวกที่จบ แล้วมาเรียนแพทย์ปรากฏว่ามาจากต่างจังหวัดทั้งสิ้นเลย คนในกรุงเทพกลับค่อนข้างขี้เกียจเรียนมันกลับกันเลยเนาะคนมีไม่อยากเรียนคนไม่มีกลับอยากเรียนมากเลยเพราะฉะนั้น งานศิลปะเหมือนกันคือการฝึกฝนบ่อยๆคิดบ่อยๆนะครับแล้วก็นำมาสรุปตัวเองว่าตัวเองมีตัวตนยังไงแล้วก็ทำงานเป็นอัตลักษณ์อัตลักษณ์นี่คือ ความพิเศษเฉพาะตัวนะอย่าทำงานตามเขา อย่าทำงานตามความเชื่อเอ่อลุงไปเปิดหลายๆคนที่เขาสอนเกี่ยวกับศิลปะเนาะ เขาพยายามจะบอกว่า กะหล่ำปีต้องสีเขียว ผักกาดต้องสีขาวกุหลาบต้องสีแดงอันนี้มันในความเป็นจริงทางทฤษฎีมันใช่ แต่ปรากฏว่าเวลาเราทำงานพวกศิลปะนะครับมันไม่จำเป็นอย่างนั้น สิ่งที่เราควรรู้คือกุหลาบมันซ้อนยังไง กะหล่ำปีมันหุ้มจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายม้าลายมันมีลายขาว แล้วตัวดำหรือว่าตัวสีขาวแล้วถึงมีลายดำอันนี้คือเรื่องที่น่าสนใจแม้กระทั่ง เรื่องลายของขน สรรพสัตว์ทั้งหลายมันจะมีการวนของขนแม้กระทั่งมนุษย์นะครับ มันจะมีลายวนของขนสำหรับห่อหุ้มตัวเนี่ยต่างกันเลยอย่างเช่นหมูหมากาไก่จะมีลายขนที่ทิ้งลง สำหรับเวลาเปียกฝนน้ำมันจะไหลลงสำหรับมนุษย์เท่านั้น จะมีเส้นขน แตกต่างกันเลยมันอยู่ในท่างอเข่าครับเพราะฉะนั้นคนโบราณเวลาเขาหลบฝนเขาไม่มีที่หลบเนาะกลางแจ้งเนี่ยเขาก็จะงอเข่าเพราะฉะนั้น ธรรมชาติมันก็เลยสร้างขนให้มัน ทิ้งออกไปนอกตัวนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนักเรียนศิลปะเนี่ยจะค่อนข้างสังเกตเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมคนไว้เล็บยาวทำไมคนหนวดยาวก่อนที่วันนี้ลุงจะมาเล่าเรื่องลุง Santa เนาะลุงขอ เล่าย้อนหลังไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่มันขาดตอนเนาะซึ่งลุงเพิ่งมารู้ว่า ระหว่าง ออกอากาศเนี่ยมันมันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็วันนี้ลุงเอากระดาษไว้ข้างนอกนอกแป้นแล้ว นะเพราะนั้นคงไม่มีเสียงดัง ก่อนที่เราจะเล่าเรื่อง Santa ว่า ทำไมลุง Santa ใส่ชุดอะไรนะ ใส่ชุดสีแดง และชุดนั้นคือชุดอะไร เรามาหากันเลยนะเนี่ยเรื่องนี้เคยสังเกตไหมอันนั้นเป็นชุดนอน ไม่ใช่ชุดเครื่องแบบของลุง Santa นะเดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องนี้อ่ะคราวที่แล้ว เดี๋ยวลุงขอดูโพยนิดนึงเนื่องจากว่าเอ่อสัปดาห์ที่แล้วลุงเล่าถึงเรื่องพระเจ้าตากสินแล้วก็ อาจารย์ศิลป์พิรศรีนะครับใช้เทคนิคในการค้นคว้านะครับก็ก็คือการเล่าเรื่องเกี่ยวกับบุคลิกอุปนิสัยเพราะนั้น มันจะไปตรงตำราเกี่ยวกับเรื่องโง่เฮง แม้กระทั่งฮวงจุ้ยนะครับมันมา มามีชื่อแต่งตั้งทีทีหลังนะครับแม้กระทั่งเรื่องการเขียนดวงดาวเช่นคนเกิดเดือน มกราคมดาวมังกรอย่างนี้เป็นต้นมันเกิดจากศิลปินที่เขาสรรสร้างให้เกิดรูปประพันธ์อย่างนั้นขึ้นมาสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ดวงดาวเนาะ เคยสังเกตไหม ดวงดาวปรากฏว่ามันไม่ได้แผ่กระจายทั่วๆไปนะครับมันจะแผ่กระจายเป็นเส้นรอบวงของดาวเคราะห์นั้นๆเป็นวงกลมออกไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ใช่แผ่กระจายไปได้ทุกทิศทุกทางเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าค้นคว้าแม้กระทั่งดวงอาทิตย์ ระบบสุริยะจักรวาลจะเห็นได้ว่ามันเป็นรูปวงรีทั้งสิ้นเลย แล้วอยู่ในระนาบเดียวกันหมดซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะนั้น ใครที่เรียนศิลปะก็จะสนใจบางเรื่องสนใจเรื่องต้นไม้สนใจเรื่องก้อนหินเรื่องสัตว์เรื่องดวงดาวเรื่องจิตใต้สำนึกอ่าวันนี้ลุงมาคุยต่อเรื่องพระเจ้าตากสินตอนที่ อาจารย์ศิลป์พิรศรีครับทำการปั้น สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับอย่างที่เราเคยรู้คือเราต้องอ่านเรื่องชีวประวัติของท่านซะก่อนตีโจทย์ให้แตกเพราะนั้นจะเห็นได้ว่า พระเจ้าตากสินเนี่ย ท่านทรงเป็นจีนจีนอะไรเนาะ จีนแต้จิ๋วนะครับแล้วก็เป็นจีนกลุ่มเดียวที่อพยพมาอยู่สยามประเทศเนี่ยจำนวนมากที่สุดมากที่สุดแต่ตอนนี้มันไม่มีการบันทึกแล้วนะเนื่องจากว่าเผ่าพันธุ์มันถูกกลืนหายไปแล้วก็มีการอพยพ ย้ายมาจากช่วงรัชกาลที่ห้าเนี่ยจากสองล้านห้าแสนคนเนี่ยมันขยายจนไปทั่วประเทศเรียกว่าเอาจริงๆจังๆเนี่ย คนสยามจริงๆแทบจะไม่มีเนาะ